เอาอีกแล้วเด็กน้อยซุมนี่ไปเล่นหมองอื่นสูไปไม่เล่นหมองนี้ไป
ฮัลโหล ครับ ครับ ครับ
เฮ้ยพี่มันนอนยังอยู่นี่ ไปไปไปนอนหมองอื่น พุ่นพุ่นไปนอนน้ำพุ่น พี่ครับพี่ครับเงินหล่น พี่ พี่ พี่พี่ครับพี่พี่หยุด
10 บาทจ้ะ
เอาหรือเปล่างวดนี้เนี่ย20 20เนี่ย16 12 11เนี่ย24เนี่ย30เนี่ย
โอ้โหคือกันบ่คือกันบ่
ออกนะครับ
เนี่ย คือซื้อเป็นผมครับ เนี่ย
ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 20 มกราคม พศ 2552 เลขที่ออก 380980 อีกเทียหนึ่ง 380980 งวดประจำวันที่ 20 มกราคม 2552
เฮ้ เนี่ยพี่ถูกกันเลยถูกเหมือนกันเนี่ยถูกกัน
ถูกเหมือนกันเลยถูกเหมือนกันเลย
เลขเดียวกันเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปเมาต่อเรา
เตรียมรับนะ
ลงเลยลงเลย ต้องมีครู ไม่มีใคร
โยนไปก่อน เร็วอ้วนเร็วไปเอาดิอ้วน
เฮ้ยไกล
เร็วเลยอ้วนเร็วเร็ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ลุงมาทำอะไรที่โต๊ะครูเนี่ย
โอ้โหตัวหลายๆครับผู้ นี่เด็กน้อยโรงเรียนเขาเนี่ยมันไปลักปลาข้าวเขาเลยผมไปพ่ออยู่ป่าหลังเนี้ยเนี่ย
ได้งั้นเดี๋ยวลุงช่วยไปตามเด็กหน่อยนะ
ครับผมครับผม
เห็นแล้วก็ไปทำความสะอาด
ว่าเมื่อวันเสาร์ที่เธอมาซ้อมกีฬา
เนี่ยพาโลงเขาบอกว่าเธอไปขโมยกินลูกมะพร้าวเนี่ยใช่ไหม
ผมไม่ได้กินครับ
ผมก็ไม่ได้กินครับ
แล้วใครกิน
อ้วนครับ
ผมกินเองครับ
ในหมูเธอเป็นประธานนักเรียนนะเธอเป็นตัวอย่างกับเพื่อนๆเธอไม่ควรจะทำอย่างนี้
ครับครู ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
คุณมาหาใครคะ
ครับอ๋อผมมาหาผอ.ครับอาจารย์
ใช่หมูไหมเนี่ย
ครับครูเล็กใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่
พอดีผมมาหาผอ.ครับผม มารายงานตัวครับ ไม่ทราบว่าผอ.อยู่ไหน
อ๋อท่านผอ.อยู่ข้างบนเดี๋ยวครูจะพาไป
ครับผม ทางไหนครับ
ทางนี้เดินทางนี้
ครับ
เกิดมาเป็นคนเราทุกคนต้องมีครูไม่มีใครเป็นสัพพัญญูจะรู้ได้เองทุกอย่างคุณครูคนแรก
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญนะครับ
ผมครับ ผมได้รับหนังสือจากทางเขตครับให้มาบรรจุที่นี่ครับ
ผมก็ขอแสดงความยินดีครับคุณครูผู้ช่วยคนใหม่ก็หวังว่านักเรียนผมจะได้ความรู้ จากครูดนตรีคนใหม่นะครับเฮ้ย บ้านอยู่ขอนแก่นบ่
ครับ
เป่าแคนเป็นบ่
พอได้อยู่ครับ
อ่ะเดี๋ยวสั่งขอจะก่อนเลยเนาะลองเมือง
ครับ
ไม่ลองมาโดนขั้นข้อ
ก็
อ่ะลองเมือง
พูดลายๆครับ ยื่นบ่ครับ
อ่ะยืนก็ได้ยืนก็ได้
ครับ
พอขอนางเด้อยืนเลยเสียงบ่ดี
เอาเลยป่ะครับผอ
เอาเลยครับ
เอาเลย
อดเด้อใจเพราะไม่เห็นใบหน้า ฟังคำเบาคำจาเพราะว่าเกอละเมอนำลาเนยบ่รักพี่สีดำขอมาจำให้แก่น้อง อดลองของดอกใส่ผมนางเอ้ย เว่าความจริงบ่ได้หมาย
พอครับ ว่าไงลุง เนี่ยครับเด็กหน่อยโรงเรียนเขาไปปีนลักบักพร้าวเขาเจ้าหลังโรงเรียนเนี่ย
อีกแล้วเหรอ